สวัสดีครับทุกท่าน เรื่องของสถานการณ์โควิด ระบาดมาเป็นรอบที่ 3 ที่ 4 เข้าไปแล้ว เป็นห่วงพี่น้องที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน ไม่ว่าจะเป็นประเภทใดก็ตาม คือเราจะต้องมีวัคซีนเอาไว้นะครับ เมื่อก่อนเราก็กล้าๆกลัวๆ แต่ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์แบบนี้เราไปกลัวไม่ได้ ฉีดไว้ก่อนนะครับ มีบางคนเหมือนกันบอกว่า หนูไม่กล้าฉีด ผมไม่กล้าฉีด กลัวจะเป็นอะไรไป ไม่ต้องกลัวแล้วครับ ถ้าหากว่าเราฉีดแล้วมันเกิดเป็นอะไรไปเนี่ย ยังดีกว่า ไม่ได้ฉีดแล้วไปติดเชื้อทีหลังแล้วเป็นอะไรไป เหมือนกับเราไม่ดูแลตนเอง แล้วก็ไม่รับผิดชอบสังคมด้วย เพราะฉะนั้นฉีดดีกว่านะครับ ฉีดวัคซีน จะได้ยี่ห้ออะไรก็เอาไว้ก่อน นะฮะ ทีนี้คนที่ยังไม่มีวัคซีนนี่ทำยังไง วัคซีนเนี่ยเขาฉีดร่างกายใช่ไหมครับ ก็ต้องเอาวัคซีนใจก่อน นะฮะ วัคซีนใจนี่ไม่ต้องไปหาที่ไหน เพราะว่าเราสามารถ ทำสมาธิสร้างวัคซีนใจ ป้องกันใจของเราไม่ให้หงุดหงิด ไม่ให้เครียด ไม่ให้วิตกกังวลได้ ด้วยการทำสมาธินะครับ ก็ ค่อยๆทำไปครับ ฝึกฝนกันไป มีเพื่อน มีที่พอมีความรู้ความสามารถก็พูดคุยกันไป หรือจะเรียนทางออนไลน์กับสถาบันพลังจิตตานุภาพก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หมู่บ้านโมด้าเรสซิเดนต์อยู่ที่หัวหินซอย 112 บ้านเขาสวยดี เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆ แต่ว่าที่อยากจะคุยกันก็คือว่าเรื่องของวัคซีนใจนี่สำคัญ นะฮะ วัคซีนกายยังไม่มา เราก็รักษาวัคซีนใจก่อนครับ ทีนี้ก็มีบางคนไป คิดว่า ทำสมาธิเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะครับ ความจริงมันไม่ใช่เรื่องยาก มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ก็คือเพียงแค่เรากำหนดคำบริกรรม จะเป็นพุทโธ สัมมาอรหัง นะมะพะทะ หรือแม้แต่กำหนดรู้ลมหายใจก็ตาม นั่นแปลว่าเราได้เริ่มทำสมาธิแล้วครับ อย่าลืมนะครับว่า วัคซีนยังไม่มา วัคซีนที่จะฉีดเข้าไปที่ร่างกาย เราก็มาสร้างวัคซีนใจกันก่อน ด้วยการที่ทำสมาธินี่แหละครับ วันละ 5 นาที 10 นาทีก็ทำกันไป แล้วมันจะเกิด พลังจิตขึ้น ตัวพลังจิตนี่เองที่จะช่วย ทำให้เรามีความเข้มแข็งทางจิตใจ พอเรามีความเข้มแข็งทางจิตใจแล้วเนี่ย สิ่งต่างๆมันก็ดีขึ้นมาเองครับ